สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราจะไปงานเว็บทีวีเอเชียอวอร์ดสองพันสิบหก ที่ประเทศเกาหลี ซึ่งพวกเราสองคนเป็นตัวแทนของช่องเฮฮาทีวีนะครับ คราวที่แล้วเราไปมาเลเซียครับ แต่ว่าไฟล์เสียนะครับ แต่คราวนี้ครับเราจะถ่ายแบบอิ่มจุใจให้เพื่อนๆดูแบบอิ่มท้องเลยนะครับ
แบบหิวท้องแล้วครับ
แบบจุครับ
ไม่ต้องกินข้าวแบบนั่งดูแล้ว อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มเลยครับ แบบหิวข้าวอยู่ดูแล้วอิ่มเลย
พร้อมแล้วไปกันเล
ถ้าพร้อมแล้ว let's go
ย
ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องกับเลิฟซีนแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ ดูแอร์เกาหลี สวยมากนะครับ นี่ หูฟังนะ เอาไว้ดูหนัง ตอนนี้ผมกำลังดูหนังอยู่ อะไรไม่รู้ครับ ผมต้องมีหูฟัง ตอนนี้เครื่องกำลังขึ้นนะครับ ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งครับ เพราะว่าหูอื้อมากครับ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ อ่ะ อ่ะ หลับดีกว่า ไม่หลับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปขึ้นรถบัสแล้วครับ ตรงนั้นพี่เก่งลายพรางครับ ไม่ใช่อะ พี่เก่งเดอะไวท์นะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ประเทศเกาหลีแล้วไหนบอกเกาหลีหนาวไม่เห็นหนาวเลย
เกาหลี หนาวเลย
ไม่เห็นจะหนาวเลย ควันออกปากเลย เหมือนห้องฟิตสองตู้มารวมกันอะ
เขาเรียกหนาวหูหาย
หนาวหูหายไหนหู
หาย ตัดหูอะ
ยังอยู่ ว้าวเมื่อกี้ใครอะไม่รู้จัก ใคร
สาหร่ายนั้นมีความเปราะบางมากค่ะเพราะถ้าเกิดเราเอาเรือลำใหญ่เข้าไปเก็บนะคะสาหร่ายจะมีความชำรุดและเสียหายได้นะคะอ่านี่คือฟาร์มของเราเองนะคะ
อันนี้ก็เป็นที่แรกแล้วที่พวกเราพามาเที่ยวนะครับ เราพามาเที่ยวไปที่ปลูกสาหร่ายเกาหลีนะครับ
นี่ค่ะนี่คือเจ้าของของเราดูด้านนี้ก่อนค่ะเรามาดูด้านนี้ก่อนเรามาดู ของเรานะคะจะสดใหม่ทุกวันเลยอ่าถ้าเราอยากทราบว่าสาหร่ายมีคุณภาพ
สาหร่ายของแท้จากเกาหลีครับ
ค่ะลองส่งดูเลยค่ะลองทานดูกรอบนะคะสดๆร้อนๆออกจากเตาเลยนะคะกรอบๆเลยค่ะด้านหลังค่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยมากครับสุกเหลืองสุกเหลืองร้อนๆออกจากเตาเลยครับ
เลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำข้าวสาหร่ายคิมบับกันนะครับ อะไรอะ ขั้นตอนแรก
ถ้าเกิดใคร
เอาข้าวมาวาง แล้วก็เกลี่ย
ค่ะถ้าไม่ชอบอันไหน ก็ไม่ได้ใส่ลงไปก็ได้ค่ะ กระจายกระจายเลยค่ะกระจายกระจายเลยต้องค่ะ
มันไม่เหมือนข้าวเหนียวบ้านเราเลย หมูครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเขาตัดให้ชิมนะคะ ค่ะ
นี่ครับ
ชิมเลยค่ะ
อันนี้กิมกิมกิมจิ
อร่อยไหม
เรามาชิมกันนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากครับ เอาแบบรสชาติ
ค่ะสามรอบ
ผัก กับไข่น้ำเลย
แล้วก็บี้บี้
อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราสองคนจะไปแต่งชุดเกาหลีกันนะครับไปนี่ อร่อย สวยไหม ถึงแม้ก็ไม่ใช่ชุดไทยอ่ะที่ไปเป็นกระโปรงอ่ะ ตอนนี้เราก็แต่งชุดเสร็จแล้วครับ ผมเป็นเปาอุนจินครับ ผมเป็นองค์หญิงครับ มีใครอยู่ข้างในไหมฮัลโหลโอ แตง เปิดศาล เปิดตัวนักโทษ เจมส์ตาตี ตอนนี้เรากำลังเดินเล่นอยู่ตามถนนนะครับ โอ้หนาว โอ้เนี่ยครับ ที่เนี่ยมันหนาวมากนะครับประเทศไทยอ่ะเราต้องหลบแดดนะ แต่ถ้าประเทศนอกเราต้องหันหาแดด ใช่ไหมเจ็บ เหมือนเราเป็นคนต่างประเทศเลยครับ คนอื่นเขาพูดโชโชตุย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 แต่เราพูดไทยครับ พูดไทยอยู่กลุ่มเดียวแต่คนอื่นพูดภาษาอะไรไม่รู้อะ ได้ยินเสียงแล้วของกินนะครับไม่เหมือนบ้านเราสักอย่างนี่นะครับมาม่าเกาหลีนี่ สีดำสีแดงสีแดง มีไอติมด้วยครับนี่เขาขายนอกร้านเลย นี่ครับปลาหมึกตัวมันเป็นยังดูกระจกอยู่เลยครับ ราคา เก้าพัน วอน เจ็ดพันห้าร้อย วอน เจ็ดพัน วอน เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกินปลาหมึกเป็นๆในร้านนี้นะครับ นี่ครับปลาหมึกตัวมันเป็นน่ากลัวมากเลยอย่าแหยงเลยเดี๋ยวผมลองชิมนะ มันตัวลื่น นี่ครับ มันดูดปากอะ แล้วก็เนื้อเหนียวด้วย ครับ อร่อยครับ มาเดี๋ยวเราไปลองกินจิ้มจุ่มเกาหลีนะครับนี่ มีปลาหมึก
เอ้ผมกินปลาหมึกอ่างเปา
ตอนแรกมันมายังไม่ตายนะครับ
ปลาหมึกอยู่ในชามแล้ว
หนึ่งสองสาม อืม กอดได้ถึงเนื้อแน่เลยครับ ไปดูดปากแล้ว
อันนี้ไม่เลือกปากครับ
อร่อยมากเนื้อ สุกแล้วปลาหมึก เนื้อสุกแบบต้มมันรู้สึกอร่อยกว่าไม่เหมือนจิ้มจุ่มบ้านเรานะครับ อันนี้อร่อยกว่านิดหน่อย ตอนนี้เราก็จะไปที่พักนะครับ อ้าว นั่งรถนั่งรถบัสไป วันที่สิบหกวันพุธนี่หว่า ว่าวันอาทิตย์ เราเกิดวันพุธเรา
และตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะครับแล้วก็คือโรงแรมกำนันแฟมิลี่โฮเทล ซึ่งเจ้าของโรงแรมเนี้ยก็คือคนไซที่แต่งกับนามสไตล์
เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไป
ครับไป
ขึ้นข้างบน เออ โอ้ย
ระหว่างรอขึ้นห้องพักนะครับเราก็ไปเจอนี่ครับ
นมมินเนี่ยน
น้องมินเนี่ยม
ราคาของเกาหลีก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยวอนนะครับ ราคา
เงินไทยก็
ก็ห้าสิบสองบาท
ห้าสิบสองบาทครับชิม
ครับ ไปลองชิมดูอ่ะ
มาชิม
แกะ รสกล้วยมาเลยครับ กล้วยครับชัดเลยครับ รสกาแฟ ไม่เหรอ
เดี๋ยวนะผม และตอนนี้เราก็ถึงห้องพักของเราแล้วครับห้องหนึ่งสี่ศูนย์สามปะเข้าไปดูข้างใน
ไป ครับ
มาเลย ฐาน
ปุ๊บ
เฮ้ย
ไม่มีคน
โอ้ย
โอ้
โอ้
มีรูปสี่เหลี่ยมเฮ้ยสามเหลี่ยม
ก็มีเตียงสองเตียงครับเตียงนี้แล้วก็เตียงนี้
ครับ เตียงใหญ่มากครับ
เตียงใหญ่เตียงเล็ก
เอาบัตรไหมเนี่ย
ฝั่งนี้มีทีวีครับกระจก
แล้วก็มีขวดมินเนี่ยน แหมข้างในมีอะไรเนี่ยเปิดดู
โอเค
อู้เครื่องซักผ้าเอ้ยเครื่องซักผ้า
โอ้โห เครื่องซักผ้า
มีผงซักฟอกเฮ้ยผงซักฟอกด้วยนะในห้องก็มีครัวด้วยนะครับเนี่ย
ใช่
มีก๊อกน้ำกับเตาแก๊ส
นี่ครับมีอะไรบ้างโอ้มีหม้อมีจานครับ
เตาแป๊บ มีจานครับเอาไว้ทำอาหารครับ
แก้ว เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำบ้างครับ
จึ๊บอี
ว้าว
ว้าวเล็กนะครับแต่ว่ามันดีมากเลย ครับ
เสียอย่างหนึ่งมันไม่มีอ่างครับ
นี่ครับห้องส้วมปกติ
เปิด
เปิดออกมาปุ๊บนี่คือส้วมไฟฟ้านะครับ คงไม่ต้องบอกนะครับว่านี่ไว้ทำอะไร มาดูฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งนี้ก็เป็น
อ่างอาบน้ำ
อาบน้ำห้องอาบน้ำครับ
ปิดประตู เวลาอาบน้ำก็จะเห็น love scene เต้นท่าระบำนะระบำใต้น้ำ
เฮ้ย
แล้วเราขออาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราต้องสัมภาษณ์นักข่าวครับครับไป
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่งาน แถลงข่าวเว็บทีวีเอเชียนะครับ
ซึ่งเราได้ขึ้นเวทีกับพี่บี้พี่ปื้มแล้วก็หลายๆมากมายพี่พลอยชมพูด้วยครับไปไปนู่นดีกว่า
และตอนนี้เราสองคนกลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ
พวกเราสองคนขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับ
หนาวมาก
โอ้หนาวมาก เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ไปเร็ว เจอกันพรุ่งนี้ครับ
<laughs>
Hee-haw.